ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาแก้มือ หลังจากมื้อแรก หว่านแหไปบ่ได้ มื้อนี้ผมเตรียมมาเลยสะดุ้งครับมื้อนี้ <laughs> ไปผมสิพาไปยกสะดุ้งเอาเลยบัดนี้ ได้แน่นอนผมว่านะถ้าบ่ผิดเป้าหมายไปตามผมมาเลยครับ ตอนแรกเขาก็ กางสะดุ้งก่อนครับ ครับผ่านไปครึ่งชั่วโมงผมแห้งกาง กางสะดุ้งผ่านไปนะครับ กางยากอยู่สำหรับคนไม่เคยกาง กะเที่ยแรกสำหรับการกางสะดุ้ง อ่ะผมจะพาไปยกบาดนี้ นี่ครับ โอ้ลงล้มหมดแล้วนี่ นี่ไง กางออกว่ามันน้อยๆตัวนี้ไหม เขาก็เอานี่ไปว่างไว้ก่อนแล้วก็เอาหัวอาหารร้อนเข้าไป ยกขึ้นเรียบร้อย ไงเนี่ย
เอาไม้ออกแน่เอาไม้
ได้ไหม เอา
คือบ่ยับเข้าไปอีก ได้ปะ พอละ เป็นตะยกยาก
อะไรอยู่ ตามขึ้นเถอะ เอา มันมาบ่ล่ะ อ่ะ เดี๋ยววานหัวอาหารบัดนี่ แต่มันสะดุ้งมันบ่ต่ำ บ่เป็นตะมาครับ ปลาเลี้ยงเลย กินยากมันบ่ เอามาสะดุ้งดู ตลาดแท้ปลา รู้อยู่ดีว่ากูเอาสะดุ้งว่างไว้ ไปใส่ จะไปไหน
ยกไว้ ยกไว้
ไปไหน
ติด มันติดด่าง
นี่ไปใช้บาทดิ
เออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
บอกแล้วพี่น้อง จะไปไหนรอด
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น
นี่พี่น้อง เดี๋ยวพ่อ ยังไงครับ ครั้งเดียวพอสำหรับนาที อ่ะ ครับก็เป็นนะครับสำหรับการ ยกสะดุ้ง ใช้วิธีการแท่น การว่านแหนะครับก็ โอเคกว่าอยู่ผมว่า เดี๋ยวผมจะลองยกเบิ้งอีกดอกนะครับก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ